กันจอมพลังพายายและเพื่อนของนางสาวฟ้าขอความช่วยเหลือผบตรหลังถูกอดีตแฟนหนุ่มซึ่งเป็นทหารหนีทัพบุกลักพาตัวยังไม่สามารถติดต่อได้หลายวันครอบครัวเกรงจะถูกฆาตกรรม
ผมไปทำเคสที่พัทยาพอดี ตัวของน้องฟ้าเนี่ยเขาเห็นผมมาก็เลยมากับเพื่อนมาขอความช่วยเหลือที่ผมว่าเนี่ยพี่กระสุนอยู่ที่ขาอยู่เลย ช่วยหนูหน่อยเนี่ยแล้วตัวผู้ชายเนี่ยมันบอกว่ามันจะตามล่าหนูจะตาม เอาเอาหนูแบบ เอาหนูไปสังหารทั้งครอบครัวเขาก็กลัวนะผมก็เลยโทรหาไอ้บอยวันนั้น มันก็รับกับผมหมดนะบอกว่าเออผมทำลงไปผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหตุผลมันก็เป็นเหตุผลที่มันเข้าข้างตัวเองอะนะครับ คือหลังจากที่ผมกลับมาเนี่ยตัวบอยก็บอกโอเคจะไม่ยุ่งจะไม่อะไรจะปรับเนื้อปรับตัว ผ่านไปได้หนึ่งอาทิตย์ มันมาดักรอที่บ้านเขา ล่าสุดเนี่ยเอาปืนไปจ่อที่คอแล้วให้ผู้หญิงขึ้นรถเอาปืนจ่อหน้าเพื่อน อย่ายุ่ง แล้วตอนนี้น้องฟ้าเนี่ยหายไปสี่วัน สี่วันแล้วนะครับ ไม่มีการติดต่อกลับมาติดต่อน้องก็ไม่ได้แต่มี ติ๊กต็อก ของฟ้าทักมาหาเพื่อนนะก็บอกว่าเอ้ยสบายดีไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องกังวลนะเนี่ยผู้ชายดูแลดีผู้ชายเนี่ยพามาผู้ชายเนี่ยพามาที่ ประเทศลาว พาไปที่ประเทศลาว พาไปอยู่บนเขาทางเพื่อนเนี่ยผมก็คุยกันว่า ให้ลองถามสิ พาไปอยู่บนเขาเนี่ยขอดูภาพหน่อยขอดูวิดีโอคอลหน่อย อันนี้ก็บอกว่าไม่สะดวกไม่อะไรอยู่บนเขาก็ถามไปถามมาว่าสรุปพี่ไอชื่ออะไรอะไรยังไงสุดท้ายผู้ชายก็ยอมรับว่าชื่อบอย นะครับแล้วเมื่อคืน สดสดร้อนๆญาติเขาก็พยายามที่จะถามพยายามที่จะชวนคุยเพื่อที่เอาข้อมูลให้ได้มากที่สุด สุดท้ายไอ้บอยพิมพ์กลับมาว่า ฟ้าไม่อยู่แล้ว แบบเนี้ย ก็ทำให้ทุกคนเลยผมส่วนตัวผมเองคิดก็ยังคิดใครก็คิด นะว่าน้องอาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
เพราะว่ากลัวโดนอ่า คนในครอบครัวโดนฆ่าค่ะเพราะพี่บอยขู่จะฆ่าจะฆ่าล้างโคตรให้หมดเลยแม้กระทั่งหนูก็ขู่
ตอนที่เขาขู่เราเขาเขาพูดประมาณไหนบอกให้
เขาบอกว่าให้หนูเลิกยุ่ง เดี๋ยวมึงสยองแน่กูจะเอามีดปาดคอมึงมึงอย่ามาร้องขอชีวิตกูนะ มึงเจอกูแน่อันนี้ก็ คิดว่าพี่ฟ้าเนี่ยน่าจะไม่อยู่แล้วค่ะ คือตายไปแล้วอ่ะ เพราะว่าเขาเคยยิงแล้ว เขาไม่ทำเขาไม่ขู่เล่นๆแน่นอนค่ะ
อืม แล้วลูกตำรวจ เรารู้ได้ไงที่เขา บอกว่าเขาเป็นลูกตำรวจ
ก็เขาเคยบอกกับยายไว้ค่ะ
ว่า
ว่าเขาเป็นลูกตำรวจใครทำอะไรเขาไม่ได้เขาไม่กลัวกฎหมาย
แจ้งความน้องฟ้าเยอะมาก ที่ที่ตอนตอนตีแต่ละรอบค่ะ
แต่ไม่เคยมีความคืบหน้า
ไม่มีคืบหน้า ตอนน้องฟ้าหายยายก็แจ้ง ตอนน้องแบงค์หายยายก็แจ้ง ก็ไม่คืบหน้าค่ะ
แล้วคุณยายไปถามไปถามตำรวจเขาบอกว่ายังไงบ้างครับที่เรา
ตอนน้อง เขาบอกอย่าตามเลย เด็กมันชอบแบบนั้นก็ปล่อยมันไป
ฮะ
อยากจะ
เด็กชอบแบบนั้นปล่อยมันไปตำรวจที่ไหนเนี่ย
จ้ะ ตำรวจพัทยาค่ะ
โอ้โห
บอกลูกหลานฉันโดนตีจนเละหมดแล้ว ก็เด็กมันชอบก็ปล่อยมันไป มันแจ้งความทำไม
ตำรวจสภเมืองเหรอคะ
ค่ะ
วันนี้ถ้าดูอยู่ท่านยังพอมีเวลา ท่านยังพอมีเวลาอยู่นะครับนะท่านก็เคยเห็นท่านดูไลฟ์ผมด้วยท่านน่าจะเคยเห็นว่าเคสที่ผมเข้ามาเนี่ยที่เคสต่างๆเนี่ยตอนจบเนี่ยมันจบแบบไหนนะถ้าไม่มามอบหลายคนมามอบก็มีนะครับผมก็อยากให้ท่านเป็นเหมือนหลายๆคนที่มามอบอยากให้ท่านเนี่ยนะกลับเข้ามาถ้าน้องฟ้ามีชีวิตอยู่ท่านเอาน้องฟ้ากลับมาสู่อ้อมกอดของยาย นะคือยายน่าสงสารมากนะแล้วท่านเนี่ยนะจะ บังคับให้คนคนหนึ่งมารักท่านเนี่ย มันคงเป็นไปไม่ได้จะรักด้วยปืนจะรักด้วยหมัดเท้าเข่าศอกแล้วบอกให้เขารักท่านเนี่ยผมถามว่าถ้าท่านคิดแบบนั้นหรือท่านทำวิธีแบบนี้อยู่เนี่ยท่านกำลังหลอกตัวเองอยู่หรือไม่ ท่านลองคิดดูดีๆนะถ้าเขารักท่านเขาควรรักท่านด้วยด้วยใจที่เขารักท่านจริงๆอยากอยู่กับท่านจริงๆไม่ใช่เพราะท่านมีปืนเพราะท่านต่อยเขาหนักท่านเตะเขาแรงไม่ใช่นะครับนะไม่ใช่
หนูโดนยิงที่ไหนลูก
ลงที่ขาค่ะพอดีว่ายังไม่ได้ผ่า
เหรอไหนเปิดให้พี่ดูอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นน่ะโดนยิง
ใช่แล้วตอนนี้ลูกกระสุนยังไม่ผ่าออก
ลูกกระสุนยังไม่ผ่าออก
ใช่
ใครยิงอ่ะ
แฟนยิงค่ะแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
แฟนยิงเหรออยู่อยู่พื้นที่ไหน
อยู่นนทบุรีค่ะแต่ว่าหนูหนีมา
อ๋อพื้นที่นนทบุรีแต่หนีมานี่
ใช่เพราะว่าหนูครอบครัวหนูอยู่ที่นี่
อ๋อไม่ได้เกิดเรื่องที่นี่ใช่ไหมแล้วหนูไปแจ้งความไว้หรือยัง
ยังค่ะพอดีไม่มีคนพาไปไม่มีใครช่วยติดต่ออะไร
วันนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ
แฟนเขาห่วงอะไรอย่างเงี้ย
แฟนหวงพี่ถามจริงๆเราไปมีคนอื่นเปล่า
ไม่ใช่ค่ะไม่มีค่ะพอดีว่าหนูทำงานกับน้องคือวันนั้นอยู่ๆเขามารับหนูที่พัทยาแล้วเขาก็ไปยิงหนูอยู่ที่สนามบิน
สนามบินอะไร
สนามบินดอนเมืองค่ะตรงที่โล่งๆอะค่ะลานโล่งๆตรงสนามบินนะคะ เขาเรียกอะไรนะทางออก
เฮ้ยไปยิงที่สนามบินในสนามบินเลยเหรอ
คือมันเป็นทางลงไปสนามบินนะคะที่ว่ามันจะเป็นทางข้างมันจะเป็นลานจอดสนามบินนะคะ
ลานจอดที่มันวนลงไปอ่ะ
ใช่ ใช่เขาลงรถมาปุ๊บแล้วเขาก็ยิงเลย
ลงรถมาแล้วยิงเลย
ใช่แล้วตอนนั้นมันช่วงเวลาตอนตีสี่คือไม่มีคนช่วยไม่มีคนเห็นอะไรเลย
เฮ้ยแต่แต่มันต้องมีกล้องวงจรปิดดิแล้ววันนั้นหนูเลือดไหลใช่ป่ะแล้วใครพาหนูไปโรงพยาบาลอ่ะ
แล้วเขาก็เอาหนู ค่ะแล้วเขา เขาไม่พาหนูไปโรงพยาบาลเขากลัวหนูจะแจ้งตำรวจจับเขาเขาก็เลยไม่พาหนูไปไปไหนเขาก็พาหนูไปขังที่ห้องจนหนูหนีออกมาเมื่อเดือนมกราเนี้ยค่ะ
ก็พาหนูไปขังที่ห้อง
ไม่ได้ติดต่อกับใครโทรศัพท์ไม่ได้ติดต่ออะไรเลย
ไปขังแล้วทำอะไรบ้าง
เขาก็ตีทำร้ายร่างกายคือแผลแบบมันจนหายหมดแล้วอะค่ะพี่กว่าหนูจะได้ออกมา
ไปขาที่
ก็คือที่เขาตีค่ะเขาตีซ้ำที่เดิมที่เดิมเลยแล้วก็มีรอยยิงเป็นปืนแก๊สอีกเป็นปืนอัดแก๊สอะค่ะ
ที่ไหน
ก็ยิงในห้องอะค่ะ
แล้วโดนไหม
โดนค่ะมีรอยแผลแต่ว่าเขาไอ้นี่
เป็นตรงไหน
มันหายไปหมดแล้วพี่เพราะว่าใช่ค่ะมัน
อ๋อมันเป็นจุดๆอย่างเงี้ยเหรอ แล้วตอนนี้เขาติดต่อมาอยู่ไหม
พยายามติดต่อมาเขาแบบจะมาขู่ว่าทำร้ายครอบครัวว่าถ้าหนูไม่กลับไปอย่างนี้เขาจะมาทำร้ายครอบครัว
หนูมีเบอร์เขาไหม
มีค่ะแต่หนูไม่รู้ว่าจะติดต่อเขาได้ไหม
หนูคุยเลย
ฮัลโหลบอย นี่ฟ้าเอง
เออว่าไง
ตอนนี้อยู่ไหน
บอกไม่ได้นะบอกไปก็เท่านั้นแหละฟ้าฟ้าก็กลับมา
หนูจะกล้ากลับไปได้ไงอ่ะพี่ยิงหนูขนาดเนี้ย
พี่ไม่ได้ตั้งใจไงฟ้ารอบนั้นฟ้าก็ผิดอ่ะฟ้าก็เข้าใจ
หนูรู้ว่าพี่ไม่ตั้งใจ พี่ไม่ตั้งใจแล้วมันพี่ทำหนูหลายครั้งมากเลยนะ
ฟังฟ้า พี่ก็ทำไง
ก็ใช่หนูรู้ว่าพี่ทำพี่บอกเหตุผลได้ไหมว่าพี่ทำหนูทำไมอ่ะ
เออฟ้า เออ ทำในสิ่งนี้เพราะพี่โมโหไง ครับ
พี่กันจอมพลังนะเออไอ้หนุ่มมันเกิดอะไรกันขึ้นบอยคุยกับพี่บอยต้องพูดความจริงนะแต่พี่จะได้หาทางออกให้บอยกับของน้อง
ครับ ครับพี่กันครับ อันดับแรกครับที่มันเกิดเรื่องจากน้องน้องเขาหนีตอนก่อนที่ยังยังไม่มีลูกกันครับพี่คือผมมีแฟนอยู่สองคนครับก็คือน้องเขาเป็นแฟนคนที่สองของผมครับพี่
อืม
แล้วทีนี้ผมทำงานเป็นรปภครับพี่เขาขโมยเงินผมไปร่วมเป็นหมื่นนะครับจนแบบว่ามีลูกด้วยกันครับพี่การเขากลับไปหาทางบ้านเขาที่ชลบุรีครับกลับมาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขาบอกว่าเขาจะไปทำแท้งแล้วคือวันนั้นผมก็ต้องหาวิ่งหาหาหาตังค์ให้ควักเลยครับเพื่อที่จะรับเขากลับมาแต่เขาก็โอเคที่จะกลับมานะครับแต่ผมโมโหตรงที่ว่าเขาบอกก็คือเขาไม่เป็นเด็กร้านคาราโอเกะแต่เป็นเป็นร้านหมูกระทะแล้วแบบร้านเหล้าด้วยอะไรแล้วเขาต้องไปนั่งกับแขกครับพี่คือผมบอกให้เขาหยุดได้ไหมหยุดแล้วกลับบ้านมาหากับผมได้ไหมอย่าอย่าบีบให้ผมทำอย่างนี้ได้ไหมผมขู่เขาครับพี่กันถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บจะยิงเขาจะไปฆ่าเขาครับเขาก็ยังไม่หยุดครับพี่กันจนเขาบอกว่าเขาไปเอากับรุ่นรุ่นน้องเขาที่ทำงานครับพี่กันเขาตอนหลักฐานตรงนั้นผมก็ยังเก็บไว้อยู่ครับพี่ผมยังเก็บไว้ทุกอย่างซื้อเหล็กจากในลาซาด้าเพื่อมาทำปืนปากกาครับที่บันดาลโทสะจนผมต้องยิงเขาคือเขาจะเอาลูกผมไปฆ่าแล้วเขาบอกว่าเขามีอะไรกับคนอื่นครับพี่
อืม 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 ที่เราบอกพี่เนี่ยเหตุผลที่เราต้องยิงเขาก็คือเขาจะเอาลูกเราไปไปทำแท้งแล้วเขาก็ไปมีกับคนอื่นอันนี้คือเหตุผลของเราถูกไหมบอยแล้วถ้าบอยยิงออกไปแล้วบอยไม่กลัวโดนไม่กลัวโดนลูกเหรอยังโชคดีนะที่มันโดนขา
ใช่ครับพี่ใช่ครับพี่กัน คือยังไงครับพี่